ดูดิดูมันเดินดิได้ดูมันเดิน
อุ้ยมันจะลงน้ำแล้วอ่ะ
ฮะ
มันจะลงน้ำป่ะทุกคน
ลงไหมโอ้ยตรงนะตกน้ำแล้วตกน้ำป้อมแป๊มป้อมแป๊มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไป สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่นะคะวันนี้น้องไอด้ามีอะไรเพื่อนๆดูด้วยค่ะนี่ค่ะเต่าค่ะมันเดินอยู่ข้างทางแม่น้องไอด้าเจอก็เลยเอามานี่ค่ะทุกคนมารีวิวเพื่อนๆดูเลยนี่ค่ะทุกคนมันจะหนี เดี๋ยวเราจะลองให้แตงกวานะคะ กินเลย
เจอขับรถมาเจออยู่ข้างทางอีกแล้วทุกคน
กิน
ตัวนิดเดียวเองอะ
กิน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 อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
สงสัยเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนแล้วมันใส่น้ำท่วมเลยหนีเดินหนีน้ำมั้งเนี่ย
กิน กินเลยไม่ได้ใส่อะไรลงไปกินเลย
เดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงเนาะด้าเนาะ
ใช่ กินเร็วๆ
ทุกคนดูดิมันตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย ลูกเต่าเลยอ่ะโอ้โหน่าสงสาร
กินตรงนี้กินตรงนี้กินเลยไม่
ดูดิมันจะกินไหมแตงกวา
กินสิกินสิมือหัวกินดิกินดิ
มันกลัวมันกลัว
มันกลัวมียาพิษ
มันไม่ใช่กลัวมียาพิษหรอกมันกลัวเรา
อะ
ทำร้ายมันลูก
ไม่ได้กลัวไม่ได้ทำร้ายนะ ไม่
เจอเต่าเขาว่าจะโชคดี
นี่กินเร็วๆกินอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้กินอ่ะ
ไอ้ด้าลองไปไว้ในเต่าสีทองกันไหม
ใครอ่ะ
ลองไปไว้ใน เราลองไปไว้ในที่ บ่อเต่ากันดีกว่าดูดิมันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมแต่มันตัวเล็กมากเลยนะถือถาดมาลูกลองไปดูดิ
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ทุกคนมันหนีอ่ะทุกคนมันหนี
เดินไปดู
ทุกคนอย่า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 หนีอย่าหนีอย่าหนี เดี๋ยวเราจะลองเอาไปไว้นะคะ อุ้ยอุ้ย
เพราะที่บ้านก็มีเต่าทองทุกคนที่เคยทำคลิปให้ทุกคนดูอะค่ะ
ทุกคนมันจะ
ไหนถือดีๆดิลูก
ทุกคนดูนี่ทุกคนดูดิมันจะกัดไหม มันจะกัดอะค่ะ
ไปลองไปดูดิ
ค่ะ ไป
อยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะเป็นไงคะอยู่ด้วยกันได้ไหม
สีทอง นี่เอาน้องมาให้ตัวหนึ่ง
กัดไหมคะ
อย่าทำร้ายน้องนะแต่ช่องรูเล็กๆนั่นแหละจะออกได้เนี่ย
นั่นสิมันตัวเล็กเนาะ
ไอ้ด้าเอาแตงกวามาให้เต่าดิลูกเอามาให้แม่ เนี่ยทุกคนมันตัวนิดเดียวเองอะ
อ่ะ
เอาไว้อีกเผื่อไอ้ตัวใหญ่จะกินบ้าง
อันนี้จ้า
ดูแตงกวากลายเป็นใหญ่ไปเลยนี่ นี่ทุกคนดู
อูแทบมองไม่เห็นเลยนะตัวเล็ก
ตัวเล็กเดี๋ยวอันนี้สีทองนี่สี่ตัวที่บ้านเลี้ยงเต่าค่ะเต่าทุกตัวมีประวัติหมดเลยนะเนี่ยทุกคนเนี่ยสีทองที่อยู่ในน้ำนะเห็นปะ เคยให้เลข3ตัวนะเนี่ย3ตัวตรงเลยนะ ส่วนตัวกลางเห็นไหมทุกคนอันนั้นก็ให้เลข ทุกตัวเลยเนี่ยทะเบียนบ้านทะเบียนรถ ส่วนตัวนี้ เจอข้างทาง อยู่ด้วยกันนะ อยู่กับพี่ๆเนี่ย พี่ๆอย่าแกล้งน้องนะ สีทองให้น้องอยู่ด้วยนะ นี่ทุกคนดู น่ารักเนาะตัวนิดเดียวเอง น่ารักไหมไอ้ด้า
น่ารักค่ะ
ดูดิดูมันเดินดิด้าดูมันเดิน
อุ้ยมันจะลงน้ำแล้วอ่ะ
ฮะ
มันจะลงน้ำป่ะทุกคน
ลงไหมโอ้ยตรงนะตกน้ำแล้วตกน้ำป้อมแปมป้อมแปมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไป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 อุ้ยมันจะไปหาใครอ่ะ
เฮ้ยมันจะออกได้ปะวะ
โจ้
ไปไหนแล้ว
เอา นี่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 ว่ายมาว่าย
ทุกคนเห็นป่ะว่ายน้ำใหญ่เลยดูดิ
น่ารัก
น่ารักไหม
นี่มันจะขึ้นก้อนหินหรือเปล่าเอาซ่อนตัวละ
เออซ่อนตัวเลยทีนี้
เอายิงดิ ยังกับลูกอะไรเลย ตาลูกออกหมดเลย
เนาะ
เอา หายไปเลย
หายไปเลย
เอา
ทุกคนคิดว่ามันจะอยู่กับตัวใหญ่อย่างนี้ได้ไหมคะ เขียนคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะคะว่ามันอยู่ด้วยกันได้ไหม
น้อยดาวว่า แต่น้อย
กลัวมันโดนดูกลัวมันโดนแบบเขาเรียกอะไรอะโดนตัวใหญ่แกล้งเนาะ
โดนแบบ เอาหายไปหมดเลยอ่ะ
อยู่ใต้นี้ละลูก ลูกออสก็ตัวเบลเลอร์เลยดูดิ
ท้องใหญ่ไปเริ่มเลย
มีปูด้วยไงน่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
ไม่ใช่ปู
เหรอ เนี่ยมันหายใจบ้ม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 อยู่เห็นไหม
อ๋อนั่นไงนะที่มันมีฟองอะนะ
ฟองอากาศ ฟองอากาศขึ้นน่ะ
แหมทำเป็นแอบทำเป็นแอบให้ดินกบตัวแล้วก็
เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปของน้องไอด้าก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องไอด้าด้วยนะคะ บ๊ายบายไอด้าบ๊ายบายพี่ดิ
บ๊ายบายค่ะ